นิทานเรื่อง ขอบคุณครับ ลุงปลื้ม ณ บ้านกลางป่า ลุงปลื้มมีหลานสองคน ชื่อเจ้าจุกและจอม เจ้าจุกเป็นลูกกำพร้าที่ลุงปลื้มรับเลี้ยง ส่วนจอมเป็นหลานแท้ๆของลุงปลื้ม อากาศแจ่มใส เจ้าจุกตื่นแต่เช้าช่วยงานบ้านทุกวัน จอมไม่ชอบทำงานบ้าน เอาแต่นอนตื่นสาย เจ้าจุกขยันทำงานบ้าน ว่านอนสอนง่าย อ้าว นี่เจ้าจอมตื่นสายทุกวัน ขี้เกียจสัญญาหลังยาวจริงๆ ลุงปลื้มฉุน เดี๋ยวผมไปปลุกเอง ลุงไปเข้าป่าเถอะ เจ้าจุกบอกลุง ลุงปลื้มกลับมาตอนบ่าย เอาผลไม้มาฝากเด็กๆ ลุงปลื้มว่าจอมยังไม่ตื่นจึงโมโหเพราะจอมอู้งานบ่อย ลุงปลื้มจึงเรียกจอมมาดุ จอมน้อยใจจึงร้องไห้ เจ้าจุกเข้าไปปลอบใจเพื่อน คืนนั้นจอมแอบหนีออกจากบ้าน เมื่อลุงปลื้มและเจ้าจุกรู้จึงออกตามหา ทั้งสองพบกับจอมที่ป่าหลังบ้าน ลุงปลื้มดีใจที่จอมไม่ได้รับอันตราย ฮือลุงใจร้ายกับผม ลุงไม่รับผมแล้ว จอมต่อว่าลุงปลื้ม เจ้าอย่าเจ้าเสียใจที่ลุงดุ แต่ไม่เสียใจที่เอาเปรียบเพื่อนเหรอ ลุงปลื้มถามให้จอมคิด ผมเป็นหลานแท้ๆของลุงนะครับ จอมพูด ลุงรักทั้งสองคนเท่ากัน ไม่เคยลำเอียงเลย ลุงปลื้มยิ้ม ถึงเจ้าจะเป็นหลานก็ต้องขยันทำงาน โตไปจะได้ทำมาหากิน ได้ ลุงปลื้มอธิบายจนจอมเข้าใจ แต่วันนั้นจอมปรับปรุงตนเองใหม่ ขยันทำงาน ไม่เอาเปรียบเจ้าจุกอีก จนวันหนึ่งพ่อมารับจอมไปอยู่ด้วย ขอบคุณลุงปลื้มที่เลี้ยงดูผม ถ้าลุงลำเอียงเข้าข้างผมคงเป็นเด็กเอาแต่ใจไปแล้วลาก่อนครับ จอมโบกมือลา